พี่นิดโอ้โหนี่เป็นเกษตรกรเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะครับมีเครื่องบินส่วนตัว
ใช่
แถมว่าเป็นเครื่องบินไร้คนขับครับนั่นก็คืออะไรครับ
โดน
โดรนครับนี่ครับ ใช้วัตถุประสงค์อันใดครับตรงนี้
พ่นยา
พ่นยาพ่นฮอร์โมนพ่นใบ
พ่นใบ พ่นฮอร์โมน พ่นปุ๋ย
พ่นปุ๋ย คุณพี่นิดเนี่ยทำสวนทุเรียน30ไร่ครับเดิมทีเดียวคือว่าเราใช้คนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ใช้คน
ใช้คน แล้ว ตัดสินใจนานไหมครับ
ปี
นอนฝันกันหลายคืนไม่กว่าจะซื้อ
โอ้ ฝันเป็นปี
เป็นปี โอ้โห แล้วจุดตัดสินใจนี่คืออะไร
คือไปเห็นรถไถจอดตากแดดตากฝน ที่เก็บก็ไม่มี
<laughs> แล้วยังไงต่อ
ปรึกษากันว่าทำไงดีขายดีไหมแล้ว
ขายรถไถ
ถามลูกด้วย ขายดีไหมพ่อเอาสิ
เอาสิ
ไปซื้อโดรนกัน
ก็คือตอนนั้นมีใจว่าจะซื้อโดรนแต่หางบประมาณ
หางบประมาณ
แล้วรถไถจอดทิ้งไม่ค่อยได้ใช้งาน
ไม่ค่อยได้ใช้
ไปขายรถไถได้เท่าไหร่ครับ
ขายได้ 200,000 กว่า
200,000 ซื้อโดรนเท่าไหร่
500,000
500,000โอ้โห เพิ่มทุนอีก300,000นะแต่ว่าทุกคนในครอบครัวเห็นด้วย
เห็นด้วย
แล้วไปซื้อมาใช้เนี่ยคุณพี่นิดบังคับเองเลยเหรอ
บังคับเองฮะ
มันไม่ยากเหรอครับ
ก็ไม่อยากนะเวลาทีแรกก็กลั
กลัวตก
วไปชน
กลัวไปชนโอ้โหแล้วขับยากไหมจริงๆยากไหมบังคับ
ไม่อยากฮะ ก็คือ
ฮะ
เขามาปรับ
ครับ
แต่งเพราะมันบินออโต้อยู่แล้ว
โอ้ คือทางร้านก็มาสอนให้หรือว่ายังไงวิธีแนะนำ
ทาง ศูนย์คูต้าเขามาสอนให้
เขามาสอนให้ใช้เวลานานไหม
3 วัน
โอ้3 วันเลยเหรอ
ครับ
โอ้สอนอะไรมากมาย3 วัน
สอนวิธี ทำแผนที่
อ่า
บินขึ้นบินลง
ครับ
ปรับระดับสูงต่ำ
โอ้3 วัน
วิธี เรียก เครื่องบินกลับ
โอ้วิธีเรียกเครื่องบินกลับ เวลามันไปนานๆ
หรือเวลามันหมดน้ำยา
อืม
สอนวิธีกดปุ่มเรียกกดให้มันกลับ
หลักๆคือตรงนี้
ใช่
แล้วตั้งแต่ใช้มาเริ่มใช้มาแรกๆจนณปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วครับ
ปีหนึ่ง
1 ปีตอนนี้คล่องแคล่วหรือยัง
ของแล้วเรียบร้อย
คล่องแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โหต้องโชว์ซะหน่อยได้ไหม <laughs> เรียบร้อยสรุปว่าใช้โดรนมันดีกว่ายังไงกับแต่ก่อนใช้แรงงาน มีมันดีกว่ายังไงบ้าง
ประหยัดยาเยอะ
ประหยัดยาเยอะยกตัวอย่างหน่อยครับยา
ยาก็
ใช้เท่าไหร่
อย่างคนฉีดก็ยาตก อย่างละ เป็นหมื่น 20,000ขึ้นไปอะ
อ่า
ค่ายา
ค่ายา
อย่างใช้โดรนมาก็อยู่ประมาณงวดละ 3,000 กว่าบาท
โอ้จาก 20,000
ใช่
เหลือ 3,000 แล้วทำไมมันประหยัดกว่ากันนะ
เพราะไอ้โดรนนี่เขา มันบิน อะไรนะเป็นไร่
อืม
ปล่อย
ครับ
พ่นยามันเป็นไร่
หมายความว่ามันประหยัดยาวกว่าเยอะถ้าเกิดใช้คนฉีด
ใช่
ประหยัดกว่ากันอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ใช่
ข้อที่สองเวลาด้วยไหม
เวลาด้วย
ถ้าเกิดใช้คนล่ะ30 ไร่เนี่ย
ใช้คนก็พ่นอยู่ประมาณ2 วันครึ่ง
แล้วถ้าเกิดโดรนอ่ะ
โดรนก็อยู่ประมาณวันหนึ่งวัน
1 วัน ประหยัดเวลาแล้วค่าแรงสูงไหมตอนจ้างคนฉีดพ่น
ค่าแรงก็งานพนักงานก็วันละ300
ใช้กี่คน
2 คน
2 คน
4 คน
4 คนก็2 วัน
2 วัน
4 3 12ก็เป็นพันเลยนะแต่ใช้โดรนนี่แค่วันเดียว
วันเดียว
สรุปว่า คุ้มกับกัน3 อย่าง
คุ้ม
ตอนนี้ก็คล่องแล้วใช้คนเดียวหรือว่าเผื่อแผ่ไปถึงญาติพี่น้องบ้าง
คือพี่น้อง
ฮะ
ด้วย
พี่น้องด้วยอ๋อครับแต่ว่าสวนเราเป็นหลัก
ใช่ฮะใช่
ครับผมสรุปว่าตอนนี้ลงทุนไปนี่ไม่นั่นแล้วไม่สบายแล้วคืนละคืนทุนละ
คืนละ
คืนละ
สบายแล้ว
ครับนี่ก็ใช้เทคโนโลยีเกษตรนะครับเป็นเครื่องตัวช่วยในการทำเกษตรยุคใหม่อย่างนี้ถูกต้องนะ
ตัวช่วย ฮะยุคใหม่
ครับผมเอาสตาร์ทหน่อยครับ
<laughs>
แล้วต้องมีใบขับขี่ไหม
มีอะมี
อนุญาต แล้วไปสอบยากไหมครับ
คือก็ทำให้เลยนะทำซื้อปีที่ ปีก่อนก็ทำให้เลย
ทำให้เลยหมายความว่าพอฝึกอบรมทุกอย่าง
เขาก็ทำให้เลย
เขาก็ทำมาเลย
ทำมาเลย
เหมือนผ่านหลักสูตรแล้ว
ใช่
โอ
แต่ใหม่ๆนี่ก็ต้องไปฝึกอบรม
้ ฝึกอบรม
ช่วงนี้ตอนหลังเนี่ย
ครับ ฝึกอบรมด้วย
ฝึกอบรม
มีใบอนุญาต ใบอนุญาตอายุกี่ปีครับ
ไปดูเยอะไม่ฮะไม่
เหมือนใบขับขี่ไหม
มึงใบใหญ่มากเลย
หมายถึงอายุมีบทอายุไหม
มีหมดอายุ
เช่นใบขับขี่มีตลอดชีพ
เพิ่งไปลงทะเบียนเพิ่งไปลงมาเนี่ยต่อมา
อ๋อต่อมา
ฮะ
อ๋อแต่ไม่มั่นใจอายุกี่ปีต่อครั้ง
ใช่ฮะใช่
เอาเป็นว่าต้องมีใบอนุญาตด้วยนะครับ
นะมีใบอนุญาต
แต่ว่าทางคูโบต้าร้านที่ซื้อมาเขาจัดการให้อำนวยความสะดวกให้ก็ใครจะซื้อโดรนก็พิจารณาดูนะครับ นี่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ